เปลี่ยนเสิร์ฟ
มาดูเหลี่ยมนอกรายการครับ เอปะทะ เอครับฝั่งนี้ เอบางนาครับ ปะทะ เอพัฒนาการ32ครับ แลกข้ามหัวแปรกันนะครับ
เสิร์ฟไม่ได้
สักครู่นะครับเก็บลูกตะกร้ออยู่ครับ
เอาละมีโปรหลังไลฟ์สดด้วย
สนามไหนครับที่สนามประเวศครับประเวศบุรีรมย์ครับสนาม ดาวรุ่งทองยิ่งนะครับ ตะกร้อตกน้ำครับรอสักครู่ครับ ยังอยู่นะครับขานอกก็ยังอยู่กันเยอะนะครับ นี่ครับนักกีฬา จีบเหลี่ยมกันเรื่อยๆครับ ฝั่งนู้นนะครับเป็นทักนะครับ
ได้แต้ม
เป็นตัวยกให้พี่เอพัฒนาการ32นะฝั่งนี้เป็นเจ้าธงนะครับ1-0ครับเอบางนาขึ้นนำครับเสิร์ฟไปครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามครับหัวแปรยกสายมาครับล้นมาครับเอาครับธงจับโรยขึ้นไปพี่เอตี ไม่ผ่านทักนะครับโรยขึ้นมาใหม่โอ้โห ยกดีขนาดนี้ตัดหลังเท้าพี่เอเล่นเองครับ แปรข้ามไปครับ โรยขึ้นมาครับล้นฮะ เปิดแรงไปหน่อยครับธงยกซ้ายล้นไปครับ เอาล้นมาครับเอายังไงยังได้อยู่หยอด โอ้โหลีลายังดีเหมือนเดิมครับสำหรับเอพัฒนาการครับ
0-1
0-1ครับ เปิดหัว เอยกห่างแล้วครับต้องปัด นักสนุกเก่าครับ ตี เอายังอยู่ เอนู้นว่าไงเอตีธง ตี อ้าวติดหัวเอาทักเกี่ยวได้เอแปรข้ามมาจะธงจับโอ้โหแต้มนี้ครับนานครับโรยขึ้นไปหัวเน็ตตีโอ้โห
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอา เดี๋ยวต้องมีลงรายการแน่ๆครับ1-0ครับเอบางนานำเอพัฒนาการ32กางเกงสีส้มๆครับ เอ้า
ได้แต้ม
ฟาวครับ
หลังตัวนี้ตัวเดียวเลยได้เตะกันไปกล้วย
เอาครับ
เอ อันที่บอกโยนหลังเลย
เอาขานอกบอกฝั่งโน้นเป็นตะกร้อไก่ป่วยนะครับ
ตีไม่ได้ตีกินพวกเนี่ยตีแทบนั้นพวกเกี่ยวกิน
2-0ครับเปิดหัว เอาอย่างไงครับ
ได้แต้ม
อยากเตะครับใส่รองเท้ามาแล้วอยากเตะครับ
สมกับท่องนอนถ่ายอยู่ตัวนี้
3-0
3-0ครับเอเสิร์ฟไปไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของเอพัฒนาการครับ
0-3
0-3ปั่นมาไม่ข้ามครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
กงหลังตัวเดียวเลยพี่
แต่ก็อ่อนซ้อมนะครับ
แบบเตะกับผีหน่อยแม่ลูกเสิร์ฟ
3-0
3-0เสิร์ฟโด่งไปเอเปิดหัว ดูลูกตีครับดูลูกตีหยอดเอายังติดธง ต่ำมาแล้วพี่เอแปรข้าม เอาทักจับ 1-2 โลขึ้นมาสวยงามตี
เสีย
โอ้เอา ยังมีลายอยู่นะครับแต่ก็อ่อนซ้อมแต่ก็ยังมีลายเก่าอยู่ครับลายเสือ
0-3
0-3เสิร์ฟปั่นมาธง โรยขึ้นไป เอ้โอ้โหตีบิดครับ
ได้แต้ม
ตีเหลี่ยมตีเหลี่ยม
เดี๋ยวตีนี้ไปช้าตีให้ไป
1-3
เหลี่ยมนี้บอกว่าใสมากเลยครับขานอก
ตามไปผู้ใดตีครับพี่พออีเมีย
หยอด ขานอกบอกใสมากเลยครับขอเล่นด้วยครับ <laughs> เหลี่ยมนี้
1,500
เหลี่ยมนี้นะครับเดี๋ยวดูเกมเสิร์ฟเอบางนาครับ
3-1
3-1จี้ไปเอ ลั่น โอ้เปิดอังไงครับ
ได้แต้ม
ไปพี่ตัวเดียวเลยเอาขวดออกแน่ขวดออกแน่
เก็บกว่าน้ำ
ขวดออกแน่ตัวเดียวเลยพี่ตัวเดียว
ออกนำนะครับ4-1ครับ
เสิร์ฟไปเนี่ยมันตรงนี้หน่อยเตะเจ้าบอก
เกมเสิร์ฟเอบางนาครับ
4-1
โอ่งข้ามหัวไปไม่ถึงหลังโรยขึ้นมาทักโอ้โหล้นมาครับธงจับ 1-2ล้นอีกแล้วพี่เอต้องเล่น เล่นเอา ตีเอาไม่มีใครเฝ้าหลังครับโอ้จะรักไก่ครับสำหรับพี่เอพัฒนาการครับ
โปลังเจ้าคือกาลงไปว่าเดี๋ยวเอาโปลังลงแท่นนะเดี๋ยวคอยจะเรียนพักพูด
อย่ามาท้าทายแอดมินครับไม่ได้กลัวครับ
5-1
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับวันนี้
ยัด
ตียังอยู่ธงโรยขึ้นไป โอ้โหเกือบไม่ข้ามครับแต่ก็ได้แต้มครับ
ได้แต้ม
แก้เลยครับแก้เลยครับ
6-1
6-1ครับ เปิดหัวโอ้ก็ยกดีนะครับตีว่า
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เหลี่ยมยังดีเหมือนเดิมครับ แต่แต้มตามอยู่ครับสถานการณ์ตอนนี้ตกเป็นรองครับ
1-6
1-6ครับเกม12ครับคู่นี้ ธงโรยเข้าไป ตีติดเกี่ยวหลังเท้าทักไล่เข้ามายังได้อยู่ โอ้ยไม่ยอมโดดครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
อุตส่าห์วิ่งไปไล่มาถึงประตูครับ
6-1
6-1โรยขึ้นไปเอเปิดหัว ทักโรยขึ้นไปย้อนนิดนึงว่าจะตีเหลี่ยมครับ
ได้แต้ม
หลังลงไปหลัง พี่เอกขาดไปหลังลงไป
7-1
7-1ครับ มา เอาให้สมกับที่รอครับพี่เอพัฒนาการครับอยากเตะมากครับใส่รองเท้ามารอไม่มีคนเตะด้วย ตีไม่กิน ตีติดหัวพี่เอ โรยขึ้นไปหัวเสาตีหยอด
ได้แต้ม
เอาแล้ว คนละเวทคนละเวท
8-1
8-1ครับเสิร์ฟไปปั่นโค้งลงหลังพอด
ได้แต้มี
เอา โอ้ถ้ารู้ว่ากินง่ายงี้ผมลงไปดีกว่าเนี่ย
9-1
แกอยากจะเตะเฉยๆแต่เอแกไม่ได้ซ้อมเนาะ
9-1 โรยขึ้นไปพี่เอตี
ออก
ออกหลังไปครับ
แกไม่ได้ซ้อมนั่นน่ะ
ได้แต้ม
นี่ครับเสิร์ฟคนเดียวครับเสิร์ฟฝั่งเดียวด้วยครับเอาพักพิกเน็กไป
10-1
พักโรยขึ้นไป ตีหยอดชงหลังเท้าหล้นไป
เปลี่ยนเสิร์ฟ1-10
1-10ครับ ธง ยังได้อยู่โรยขึ้นไปสวยงามตีบิดครับลูกนี้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
แล้วคุณตีขี่ไล่ก็ลังคือจะเหงาแล้วลงไป สามเทื่อยังได้ตีมากกว่านะเนี่ย
เสิร์ฟอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ เอเบอร์11ของเราครับเอบางนา
10-1
ไปแล้วเอพัฒนาการเปิด โรยขึ้นมาก็สวยงามนะครับตีเอายังติดธงไล่เข้าไป ได้ไหมยังได้อยู่ตีหลังเท้าเอ พัฒนาการตีโอ้เอบางนารับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้ยจะเอวะ
1-10
1-10
เสียงมีเสียง
เอเปิดหัวเอบางนาลากเอง ตีเอพัฒนาการเอ้า ตีเอ้าเอยังไม่ออกจากตัว ตีให้ได้บิดอีกแล้วลูกนี้โอ้อ้าวนี่นักสนุกเก่านะบอกให้
เปลี่ยนเสิร์ฟ
โอ้โห
ไปแล้ว
บอกด้วยบอกด้วยคนละเวท
10-1
ลงรายการเลยคู่นี้
10-1ครับ ยก
ยอด
ยอดถงเก็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โคตรมั่วเลยครับ อ๋อ
สปีริตครับสปิริตนักกีฬา1-10
1-10ห่างแล้วครับพี่เอต้องแก้ไขกลับไปหลังทักยังได้ครับโรยเข้ามาพี่เอว่าไงซับจึ๊กเข้ากลางมา
ได้แต้ม
หลอกดีครับ หลอกตีข้างครับแต่ตีเข้ากลางครับ หรือว่าหัวเบี้ยวครับ
2-10
2-10ครับ เอาฝั่งนี้เบรกอยู่ที่10ครับ ตีบิดอีกแล้วครับลูกนี้
ได้แต้ม
ตีเข้าขาปลอมครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
ตัวยกฝั่งนู้นครับสนัดซ้ายครับ
10-2
10-2ครับหยอด โอ้โหหยอดดีด้วยครับทักติดตักซ้ายมาพี่เอหยอดอ้าวธง เกี่ยวเข้าไป ตี้หล้นครับ
9
แล้วก็ฟาวครับ
2-10
2-10ครับเสิร์ฟจี้มาพี่เอเปิดหัวไม่ได้แล้ว องยกเป๋ไปหน่อยแก้ไข อย่างดีครับเกี่ยวซ้ายโอ้โหแล้วหลังเท้ามาครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ10-2
10-2ครับ โอ้ยลั่นไปครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาแล้วครับเบรกอยู่ที่10นะครับตอนนี้ เอพัฒนาการล็อกไว้ที่10มาดูเกมเสิร์ฟครับเอพัฒนาการเกงสีส้ม
2 10
มวยเก่ายังเก่าอยู่โรยหลังมาทงเก็บ1 2โรยเข้าไปพี่เอตีไปหลัง
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เก็บตะกร้อสักครู่ครับ ดึงเยอะดึงเยอะเกิน
10-2
10-2ครับ เปิดไปเอเปิดแตก โอ้
เอาเดียวเกิน
ยังดึงอยู่อีกเนี่ย ไม่มีที่นั่งดูเลย
11-2
คนแน่นคนแน่นเอาไปจี้สายไปพี่เอแตกแล้วโอ้แก้ไขมา ยอมเลยดีกว่าไม่ยอมเหรอ โอ้ ยอดโอ้ไม่ข้าม
เปลี่ยนเสิร์ฟ
เอาเกมเสิร์ฟของเอพัฒนาการครับ
2-11
2-11ที่เนตมา เอลากคนเดียว ไม่ข้ามยอด
ได้แต้ม 3-11
3-11ครับเอเปิดหัวธงยกขึ้นไป ตีบิดลูกนี้ครับยังทันครับทักเอาโรยขึ้นไปครับพี่เอตีติดหัวพี่เอ โรยขึ้นไป เอาตีออกไปเลย
ได้แต้ม เหลือแต่แต้มครับเส้นเมื่อกี้นะครับเนี่ยตั้งแต่31นะครับเมื่อกี้ไล่มาอย่างนี้นะครับเส้นเมื่อกี้นะครับเห็นมาแล้วนะเส้นเมื่อกี้นะ31
เรียกหาแอดมินครับเอครับ
4 11
เอพัฒนาการครับอยากเจอแอดมินครับ4-11ครับ ลอยเข้าไป ตี
ลงไป เดี๋ยวไม่ลงตังค์ช่วยนะ
11 4
11-4ครับ เอามาไหมช่วยเหลือตัวเองครับต้องแปรข้ามมา เอเปิดต่ำธงยังยกได้ครับตี ตะกร้อดี
ก็เกม
ตะกร้อเกมครับ4-11อ๋อเรียกแอดมินใหญ่เลยครับเดี๋ยวได้เจอครับ โอเค ตัดไปก่อนครับคลิปนี้ครับ